ทองคำเกิดขึ้นจากกระบวนการทางจักรวาลและธรณีวิทยา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรวมตัว และการสะสมตัวของโลหะในเปลือกโลก เชื่อกันว่าทองคำที่มีอยู่ในเปลือกโลก มีต้นกำเนิดมาจากปรากฏการณ์ทางจักรวาล ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการชนกันของซูเปอร์โนวาและดาวนิวตรอน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีก่อน เหตุการณ์เหล่านี้ก่อให้เกิดความร้อน และแรงกดดันมหาศาลเพียงพอที่จะผลิต และปลดปล่อยทองคำออกมา ซึ่งในที่สุดก็ตกตะกอนลงสู่โลก กระบวนการทางธรณีวิทยา ที่เผยให้เห็นทองคำในเปลือกโลก ประกอบด้วยกิจกรรมความร้อนใต้พิภพ และการผุพังของหินกิจกรรมความร้อนใต้พิภพ เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนตัวของน้ำร้อนที่อุดมด้วยแร่ธาตุ ผ่านรอยแตกในเปลือกโลกเมื่อน้ำเย็นลง แร่ธาตุต่างๆ รวมถึงทองคำจะตกตะกอนและก่อตัวเป็นเส้นแร่ ทองคำในเส้นแร่เหล่านี้ถูกพามาจากส่วนลึกของโลกโดยน้ำร้อน ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวลำเลียงการผุพังของหินที่มีทองคำ ซึ่งแรงทางธรรมชาติ เช่นลมฝนและการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิทำให้หินสลายตัว และปลดปล่อยอนุภาคทองคำออกมา จากนั้นอนุภาคเหล่านี้ จะถูกลำเลียงโดยน้ำและตกตะกอนลงในร่องแม่น้ำลำธาร และที่ราบน้ำท่วมถึงก่อตัวเป็นตะกอนเพลเซอร์ บางครั้งเรียกว่าแหล่งทองคำจากตะกอนน้ำพา ทองคำจากตะกอนน้ำพามักพบในรูปแบบธาตุ และมักถูกขุดโดยใช้เทคนิคการแยกแร่ด้วยแรงโน้มถ่วง ทองคำยังพบในแหล่งสะสมธาตุ endogenetic ซึ่งก่อตัวขึ้นภายในโลกแหล่งสะสมเหล่านี้ มักประกอบด้วยทองคำที่กระจายตัวอย่าง ละเอียดในแร่ซัลไฟด์เช่นไพไรต์และไพโรไทต์ทองคำในแหล่งสะสมเหล่านี้ มักเป็นธาตุแต่กระจายตัวอย่างละเอียดมากจน ไม่สามารถทำให้เข้มข้นขึ้นได้โดยใช้วิธีการแบบดั้งเดิม มีการใช้กระบวนการที่ซับซ้อนกว่า เช่นการลอยตัวด้วยฟอง froth flotation เพื่อสกัดทองคำ